สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 16 ธันวาคม 2025 นะครับ ศุกร์3วันหวยออก วันนี้ Fear and Greed Index เหลือ 11 จากเมื่อวานนี้ 16 กับบรรยากาศที่อีกไม่กี่ชั่วโมง ตัวเลข Nonfarm จะออกค่ำคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง อีกประมาณ 2 วัน CPI จะออกพฤหัสบดี 2 ทุ่มครึ่ง เหลืออีกประมาณ 9 วันก่อนคริสต์มาส ซึ่งเราไม่รู้คริสต์มาสแรลลี่จะมาหรือเปล่า เหลืออีก 2 สัปดาห์หมดปีนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์รายงานซื้อ Bitcoin เพิ่มนะครับ 10,645 BTC ราคาเฉลี่ย 92,098 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ทำให้ตอนนี้บริษัท Strategy ถือ Bitcoin ทั้งหมด 671,268 BTC ซึ่งเราทราบดีข่าวนี้ไม่ได้ช่วยอะไร เงินไหลออกตลาดคริปโตไหลออกจากตลาดหุ้น และเวลาเงินไหลออกเวลากระเป๋าแห้งเนี่ยเพื่อน ความมั่นใจมันน้อยลงนะแผนที่ผมจะไปเที่ยวต่างประเทศตอนนี้ไม่ต้องพูดกันกระสุนน้อย กระเป๋าแห้ง และเวลากระเป๋าแห้งเนี่ย ความมั่นใจลดลง การพูดการจา เวลาคุยกับคนข้างนอกเนี่ยเสียงเบา เวลาหัวเราะไม่ดังเหมือนตอน all season ตอน Bitcoin แบบ120,000เท่านั้นไม่พอเมื่อวานนี้เราพูดถึง Bitfinex ออกมารายงานว่า Spot Market ของคริปโตเนี่ย volume ถ้าเทียบกับช่วงมกราคมลดลง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดไม่เกี่ยวคริปโตนะครับ บอยเขมรออกมารายงานบอกว่า ภาษาที่เราใช้อยู่เนี่ยเพื่อน ขโมยเข้ามา 60% ทำให้ตอนนี้พอร์ตออคอยผมลดไป 40% ภาษาที่ใช้ได้ก็ใช้ได้แค่ 40%
คำที่มึงเอาคำเขมรแล้วเอาไปดัดแปลงใช้กันแบบ60 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะอ่ะกูเอาง่ายๆเลยไอ้แค่คำว่าภาษาก็มาจากคำของเขมรจากคำว่าภาษานะอะไรอีกอะตรงตรงพวกมึงพูดไม่ถูกหรอกพวกมึงได้แค่ตรงตรงเนี่ยนั่นนะก็มาจากคำเขมรมาจากคำว่าตรองนะ
แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เพราะถ้าเกิดคุณเจอสาวที่ชอบเนี่ย แล้วคุณบอกว่า น้องพี่พูดตรองๆ น้องสวย ขอ IG ผมว่าไม่ได้ สาวเดินหนีนะครับ ข่าวดีคืออะไรข่าวดีคือเมื่อคืนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศนะครับ บอกว่าเราช่วยเจรจาสงครามความขัดแย้งได้แล้ว 8 สงครามและล่าสุดเมื่อวานนี้ไทยแลนด์กับแคนโบเดีย เราก็สามารถเข้าไปจัดการได้แล้ว หาทางออกได้แล้ว ขอขอบคุณผู้นำทั้งสองประเทศที่ทำงานร่วมกันและสำเร็จ
One.
We had, as you know, settled 8 wars, and one was having a little problem yesterday, Thailand and Cambodia. We were able to straighten that out. We appreciate them working to get it straightened out, and they have.
เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแก้มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นสักใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป